อ่า ไม่นะ เอ็น พี ซี ตัวนั้นอุตส่าห์ตั้งใจออกแบบมาแท้ๆเชียว ทำไมต้องมาเจอแจ็คพอตแตกที่ผู้เล่นฮยอนซูด้วยวะ บุ๊กเหรอคะ ไม่ใช่ เอ็น พี ซี ทางผ่านเฉยๆหรอกเหรอ จะบอกว่าเป็นทางผ่านได้ยังไงกันเล่า นั่นมันว่าที่ตำแหน่งคนที่สิบเอ็ดของทวีปเชียวนะ หา ถ้าตำแหน่งของทวีปมีแต่คนดีๆ มันก็ไม่สนุกนะสิ ก็เลยกะจะใช้หมอนั่นเป็นตัวร้ายตัวใหม่สักหน่อย บะ บ้าน่า มีเรื่องกับผู้เล่นฮยอนซูแบบนั้น คงไม่เป็นปัญหาใช่ไหมคะ อืม ไม่รู้สิ เพราะพวกเราเข้าไปแทรกแซงโดยตรงไม่ได้ด้วย คงทำได้แค่เฝ้าดูไปก่อน กำลังได้รับการสั่งสอนจากยอดปรมาจารย์ช่างตีเหล็ก อย่า ยอดปรมาจารย์ คุณปู่ครับ ตั้งสมาธิหน่อยครับ ไม่มีเวลามาโอ้เอ้แล้วนะครับ เวลามีน้อยใช้ขัดชุบในน้ำมันแทนน้ำเลยครับ ตอนรับดาบต้องลงแรงให้สม่ำเสมอนะครับ แทบจะพร้อมกันเลย เสร็จแล้ว โพลสร้างอาร์ติแฟกต์ที่ใกล้เคียงกับระดับตำนานสำเร็จ เขาบอกว่าอาร์ติแฟกต์ใกล้เคียงระดับตำนานแน่ เป็นอาร์ติแฟกต์ที่นักดาบทุกคนต้องอยากได้แน่ๆ ถ้าดูจากเลเวลแล้วเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่มีทางชนะได้แท้ๆ แต่ก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นมาได้เพราะคำสอนของพ่อหนุ่มฮยอนซูสินะ พอเอาชนะผู้คุมสอบช่างตีเหล็กบุ๊กได้แล้ว ปะเป็นไปไม่ได้ พอผ่านการทดสอบสำเร็จ ข้า ข้าไม่นึกเลยว่าจะตีดาบแบบนี้ออกมาได้ก่อนตาย บุ๊กล้มเหลวในการทดสอบ มอบอิสระแก่ช่างตีเหล็กทุกคนในเขตปกครองบัลลาด สัญญาที่มีต่อเจ้าเมืองถือเป็นโมฆะ ความเจริญของเขตปกครองเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ แต่ว่าเจ้าคนต่างถิ่น แกบังอาจสอดมือเข้ามาในการทดสอบอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้น ข้าขอท้าประลองการทดสอบกับแก เริ่มการทดสอบ หืม กับผมด้วยเหรอ ข้าขอท้าประลองกับแก เจ้าบุ๊กอย่าทำแบบนั้น สุดท้ายบุ๊กก็ท้าผู้เล่นฮยอนซูจนได้นะคะ หัวหน้าเข้ม คิดว่าผู้เล่นฮยอนซูเจอกับบุ๊กแล้วจะเป็นยังไง คิดว่าจะชนะได้ไหม ยังไงเลเวลก็ต่ำกว่านี่นา ไม่มีทางหรอก ผู้เล่นฮยอนซูเขาเป็นเทพเจ้าแห่งการตีเหล็กนะ งะ งั้นโอกาสที่ผู้เล่นฮยอนซูจะปล่อยบุ๊กไปดีๆล่ะ ถ้าดูจากวีรกรรมที่ผ่านๆมาของผู้เล่นฮยอนซู ก็ต้องบอกว่าไม่มีทาง ไม่มีทางค่ะ เฮ้อ ใครทดสอบใครกันแน่เนี่ย ผู้เล่นฮยอนซูเขาเป็นประเภทที่ตัดสินด้วยเลเวลไม่ได้ด้วยสิ อาร์ติแฟกต์สินะ ดาบเล่มนั้นแหละตัวปัญหา ถ้าแกไม่ผ่านการทดสอบนี้ ข้าจะตัดแขนแกซะ ใช้วิธีบังคับขืนใจคนอื่นแบบนี้ คนพรรค์นี้ จะปล่อยไปง่ายๆไม่ได้เด็ดขาด เงื่อนไขของผมคือ ดาบของคุณครับ ได้ การทดสอบครั้งนี้จะแข่งกันที่ความเร็วในการสร้าง เป็นวิธีที่ใช้วัดความเร็วในการสร้าง ความรู้และประสบการณ์ของช่างตีเหล็ก ทำให้สร้างเสร็จได้ในไม่กี่สิบวินาที เริ่มได้เลย ดูจากสารรูปแล้วเจ้าคนต่างถิ่นนั้นอย่างเก่งก็แค่ช่างตีเหล็กระดับกลาง คงมีดีแค่สอนคนอื่น ถ้าเป็นแบบนั้นต่อไปข้าชนะแน่ เยี่ยม อย่างน้อยๆก็น่าจะระดับยูนิค อะ อะไรกัน ดาบระดับตำนานสร้างเสร็จสมบูรณ์ ดะ ดาบของข้าแค่ระดับยูนิคเองนะ ไม่สิ ที่สำคัญคือสร้างเสร็จก่อนข้าเนี่ยนะ พ่ายแพ้ในการทดสอบ กรรมสิทธิ์ของดาบแห่งการทดสอบถูกโอนย้าย หืม พอไม่มีดาบเล่มนี้ ต่อไปคงใช้อำนาจบาตรใหญ่ไม่ได้แล้วสินะ อึ ดาบของข้า ผมจะให้ชดใช้กรรมกับสิ่งที่ทำไว้ที่ผ่านมาเท่านั้นแหละ มะ ไม่มีทาง พูดความผิดที่แกก่อไว้ออกมาซะ อึ ข้าเก็บภาษีพวกช่างตีเหล็ก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไงต่อ จับช่างตีเหล็กที่ไม่ได้จ่ายค่าภาษีมาเป็นทาส แถมยังขังเจ้าเมืองเอาไว้ด้วยใช่ไหม น่ะ นั่นมันเพื่อผลประโยชน์ในฐานะหัวหน้ากลุ่มการค้า มันช่วยไม่ได้นี่ การจับขังเจ้าเมืองกดขี่ช่างตีเหล็กมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ทรัพย์สินที่ขูดรีดมาได้เอาไปซ่อนไว้ที่ไหนหมด ซ่อนไว้ที่ชั้นใต้ดินของอาคารการค้า นอกจากนั้นล่ะ ไม่มีแล้ว มีแค่นั้นแหละ ข้า ข้าบอกไปหมดแล้ว เพราะงั้นไว้ชีวิต คิดว่าข้าจะยอมตายอยู่แบบนี้หรือไง วิชาดาบบาลาดบทที่สอง ดาบคลื่นคลั่ง อ้า อ้า เทียบกับสิ่งที่แกทำแล้ว โดนแค่นี้ยังถือว่าน้อยไป แต่คนตัดสินโทษไม่ใช่หน้าที่ของผม คุณปู่ครับ ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะครับ เจ้านี่คงใช้อำนาจรังแกใครไม่ได้อีกแล้วล่ะครับ ผมขอมอบหน้าที่ตัดสินโทษให้คุณปู่จัดการเลยครับ จะให้ข้าเป็นคนตัดสินโทษผู้คุมสอบงั้นหรือ เป็นไปได้ไหม ที่จะมอบอำนาจการตัดสินโทษนี้ ให้ท่านเจ้าเมืองเป็นคนจัดการ